สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม เมื่อกี้เอ่อเพิ่งอัดสอสนามบินน้ำแล้วเนาะครับผมก็มีพ่อสมใจเนาะครับพ่อใหญ่เฮานี่แหละครับก็มาเป่าให้พ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับผมมาเอ่อเบิ่งเอ่องูสวัสด์เนาะครับมารักษาดูแลครับอู๋นำนำไชยก็ได้ยินแว่วๆมาเนาะครับว่าเพิ่นฝันครับพ่อเก่ามาเชียร์มาบอกว่าหั้นอู๋นำไชยเลยมาเกริ่นหัวม่วนอยู่เถียงนานี่แหละครับ เพิ่นก็ขึ้นมาท่าเทิงเรือนแล้วครับผม อู๋นำไชยอัดสอสนามบินน้ำเพิ่งแล้วเนาะครับ ลุยต่อครับผม รดน้ำรดผักค่อยว่ากันทีหลังครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนำกันก่อนครับผม นี่แหละครับ มันก็สดใสดีอยู่ครับผมฝนตกรินๆเนาะครับ เดี๋ยวอัดคลิปแนวทางตัวเลขแล้วจั่งมาหดครับผม ไปเบิ่งแนวทางเนาะครับ พ่อเพิ่นก็มาแล้วครับ
มาพิธี
โอ้พ่อเก่ามาเชียร์ย่างปลาแล้ว เอ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับพ่อสวัสดีครับ
อืมพ่อ
ครับ สวัสดีอืม
ครับ โอ้เป็นจั่งใดพ่อจักมื้อแล้วมาอั่น
โอ้ย
นี่ละพ่อเพิ่นมาเป่าให้นำ
เป่า
ก็บ่โดนดอกก็สามมื้อสาม
สามมื้อ
สามมื้อ
อืม
ครับกำลังพอดี
โอ้ กำลังพอดีฝนรินๆพร้อมบัดนี้
ใคร
อืม
ยุบแน่แล้ว
ครับ
มันเท่าแล้วละ
ครับ
ครับ
บ่ได้ยากดอกการซ้ำเป็นแนวหมู่นี่เออ
เอามีหยังจะถามพอ
พ่อเข้ามานั่งอั่นทางในก่อนก็ได้ครับฝนมันริน
มันเป็นไอ้
มาดูแลรักษาคนพร้อมมาให้โชคพร้อมบาดนี้มื้อนี้
เออ กันเลยคันว่าเป็นงูสวัสด์แล้วมาโลดบ่ได้ยากจักเม็ด
โอ้โฮของแท้ครับ
อืม
เข้าได้
เอ้าฝันความเป็นมาจั่งใดเกาะครับพ่อ
ฝันว่าเขามาเอารถอยู่เรือน
มาลักบ่พ่อ
มา มา มาลักนั่นล่ะ แต่ว่าเอาไปจอดไว้ตรงหน้า
อืม
รถมันรถไถรถสองคันดอกรถน่ะ
รถไถรถสองคัน
แต่ว่า หั้งคันหนึ่งนี่จักมันหั้งผู้ใดแต่ว่าเจ้าของก็ไปจอดนำเขานั่นล่ะ
ครับ
อืมพอไปจอดนี่กลับออกไปบัดนี้รถก็ยังคือเก่าแต่ว่าหั้นเปลี่ยนเปลี่ยนคันใหม่
โอ้ เปลี่ยนคันใหม่
อืมบัดคันมันคือจั่งมาคันร้างคักแท้พอเลยบ่เอา
<chuckles>
พอเลยไปบอกไอ้ตำรวจมาลัดให้แหน่ว่าซั่นมันไปทางนี้ว่าซั่นลัดก็ลัดได้อยู่
ครับ ลัดก็ลัดได้อยู่
ก็เออ
ครับ
ไปก็ไปสิฆ่ากันพุ่นละศูนย์
จับได้อยู่แม่นบ่พ่อ
เออจับได้ก็ เขาก็เอารถคืนให้
สูนพร้อมติพ่อ
ศูนย์พร้อม
โอ้
บัดนี้
รู้แล้วรถเสียเนาะรถ
รถเสียก็ศูนย์แล้วเนาะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ดีใจจังได
เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดจั่งใดหั้นนี่ว่าซั่นผู้หนึ่งว่าอั่นปล่อยมันไปโลดบักมันลักว่าซั่น
ครับ
พอแต่ได้รถของเฮาของเฮาคืนว่าซั่นอืมคันสิเอารถใหม่รถใหม่รถห้างๆหนึ่งซั่นดอก
อืม ครับ
เลยพอว่าจั่งซั้นก็คือคือจั่งอยู่นานี่ล่ะอยู่นาทั้งอยู่หนองสมเฮานี่ล่ะ
อืม อยู่ทางคุ้มพู้นติพ่อ
เออ ออกมา <laughs> ออกมาบ่ได้เลยตำรวจลัด <laughs>
<chuckles>
ครับ
ดักไว้
อืม พอเถียงกันไปเถียงกันมาคือจังเอาคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่น บักหนึ่งว่าเอาคืนไปโลดเอาคืนไปโลด
ครับ
บ่เอาดอกคันเจ้าสิยากปานนี้ว่าจั่งซี้
<laughs>
นี่ได้ขึ้นมา รถก็ได้รถก็
โอ้
ไปเบิ่งหมายเลขเพิ่นสี่เอ่อเจ็ดสี่ศูนย์เลขรถนั่น
เจ็ดสี่ศูนย์ติ
เจ็ดสี่ศูนย์อืม
เลข เลขกันรถไถอยู่เฮียนนี่เนาะพ่อ
เออรถไฟนี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
แต่ว่ามันยังเคยได้อยู่เดะล่ะแต่กี้ก็ได้แต่ว่ามันก็งวดนี้จักเป็นจั่งใด
โอ้
ตัดเลนกลับนำจั่งซั้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ตัดเลนนำ
อืม
ตัด
เจ็ดสี่
ตัดเล่นนำ
เลนนำ
ศูนย์นี่สิตรงตรง
อืม แต่ว่าเว้าพื้น
เคยได้นำอยู่
เลขนี่ มักสี่ล่ะหลายแต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเท่านั้นล่ะอืม
ครับ
อืม
มักสี่
เจ็ดสี่ศูนย์
มักสี่ศูนย์สี่หนึ่งไปซั่นล่ะเดี๋ยวมันขึ้นมาลง
ครับ
ครับ
อืม
ส่วนตัวมักสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
ครับ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ต้องลองครับ
เจ็ดสี่ศูนย์
อืมเจ็ดสี่ศูนย์สิซื้ออยู่ดอก
ครับ
ครับ อ๋อ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
เออหาไปโชคไป
ครับ
พอเอา
ลาภเออ
เอา
อืม
มาเป่าให้เทิงเอาเลขมาฝากครับผมพี่น้อง
แม่นครับ
เอฟ ซี
ก็ว่ามันบ่นั่นล่ะว่าฝันก็ได้แต่ว่าหั้นได้ทีละตัวเท่านั้นล่ะมันบ่ได้หลาย
ก็สื่อร้านเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่าได้สี่นั่นล่ะ
ได้สี่
สี่
อืม
คักๆครับ เดี๋ยวอูนำไชไปเขียนจักคราวก่อนเด้อครับพ่อ
เอาไปไปครับ
ครับ เอาเลยครับ เลขพ่อสมใจนะครับผม เลขความฝันเนาะครับ อูนำไชก็ไปเขียนให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วเด้อครับ ลงมาอัดอยู่เถียงนาเนาะครับ เพราะว่า บนบ้าน อ่าพ่อน้องพี่แม่น้องพี่เฮ็ดก่อสร้างอยู่ครับเพิ่นเปิดเพลงครับติดลิขสิทธิ์อูนำไชเลย ลงมาถ่ายอยู่เถียงนาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อย่าเบื่ออูนำไชเด้อครับผม นี่แหละครับ เลขฝันพ่อสมใจเนาะครับเพิ่นก็มาดูแลรักษาพ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ มาเป่ามาให้ยาทายาเนาะครับ อูนำไชเลย ได้ยินพ่อเก่ามาเชียร์เอิ้นมานะครับ พอเพิ่นฝันแล้วอูนำไชเลยอัดสอสนามบินน้ำเรียบร้อยก็เลยขึ้นไปจัดให้ เอฟ ซี เลยครับ นี่แหละครับ เลขความฝันเจ็ดสี่ศูนย์ครับผมเพิ่นฝันป้ายทะเบียนรถไถเพิ่นนะครับ ส่วนตัวเพิ่นมักสี่หนึ่งครับ อูนำไชเลยตัดเลนบนล่างเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งครับผมแถมให้อีกครับ เอฟ ซี คิดว่าตรงกับเซียนท่านใดครับสี่ศูนย์ครับ เลขฝันเหมือนกันครับผม เดี๋ยวน้ำใส่เอามาให้เบิ่งครับ เอามาเปรียบเทียบกันเลยครับผม โอ้ลมแห้งเติบครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ เลขพ่อค้าลอตเตอรี่ครับ ที่อูน้ำใส่ตามมื้อนั้นเนาะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเลขความฝันมันตรงกันเนาะครับบ่ได้นัดกันฝันเด้อครับผมฝันคนละมื้อเนาะครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะครับ เลขสสนามบินน้ำเมื่อกี้เนาะครับผม ก็เน้นไปที่สี่ครับ เอาแล้วครับผมครับเบิ่งเป็นแนวทางเอาเด้อครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับอูนำไชยก็หาแนวทางตัวเลขมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับบ่ได้เอามาอ่าบังคับให้ เอฟ ซี ทุกคนซื้อเนาะครับนี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับลมก็แห้งครับผมมื้อนี้อูนำไชยจะไปซื้อแฟ้มใหม่ครับผม เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องหนึงแล้วครับนี่แหละครับซื้อแฟ้มใหม่เฮ็ดคือแม่น้ำเชียเนาะครับจะจริงจังเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับผมก็มี เอฟ ซี คอยเป็นกำลังใจให้อูนำไชยเฮ็ดสู้ขึ้นมาอีกครั้งเนาะครับนี่แหละครับ กลับมาครั้งนี้เต็มร้อยครับผมพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับก็ติดอูนำไชยเอาไว้เด้อครับนี่ครับเลขฝันพ่อสมใจเนาะครับนี่แหละครับเอาไหนแคปหน้าจอกันได้แล้วเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อสมใจด้วยครับผมที่มาให้แนวทางอูนำไชยเนาะครับมาดูแลพ่อเก่ามาเชียร์ด้วยเนาะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยเนาะครับนี่ครับถ่ายอยู่ทงไร่ทงนาครับผมฝนรินเด้อครับตอนนี้ครับเป็นฝอยเป็นฝอยอยู่ครับผมมื้อนี้ฝนรินครับบรรยากาศเย็นดีหนาวเลยล่ะครับผมแม่น้ำเชียก็เพิ่งลงอัดคลิปครับผมนี่ครับเลขพ่อสมใจเนาะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแคปหน้าจอกันเลยครับผมตัดเลนเอาได้ครับนี่ครับเลขพ่อสมใจครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขความฝันเด้อครับเจ็ดสี่ศูนย์ครับตัดเล่นบนล่างเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผมนี่แหละครับตรงกับเลขพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับสี่ศูนย์นะครับผมพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผมเอาครับท้ายคลิปนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมให้ถูกหวยเรื่องเงินร่ำรวยเงินทองมั่นมันปังๆนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ